สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Aiaun นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ ไม่ใช่กล่องสุ่มฮิลลี่พายนั่นเองนะคะ ก็คือกล่องสุ่มหน้าโรงเรียน เนาะ ก็คือราคาเนี่ย ราคา เก้าสิบห้า บาทค่ะแพงมาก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 เลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แกะเลยนะมีกาวติดอยู่เลยนะ มารอลุ้นกับท่านผู้ชม ขอโทษนะ ได้แล้ว ทุกคนอะไรมันจะคืออะไรมันเป็นอะไร แกะ
ดูไอ้เก้าสิบห้าบาทจะได้อะไร
โอ้
อืมอืม
พาสเตอร์ใช่ไหม
โอ้โห คัตเตอร์
ใช่พาสเตอร์ไหมใช่แหละค่ะ พาสเตอร์นะคะอ่ะอย่างแรกเลยพาสเตอร์ สมุดโน้ตอุ้ยน่ารักอ่าเป็นแบบ ปากกา สี น่าจะสีดำค่ะ มีที่โน้ตด้วยทุกคนน่ารักเลย อันนี้อันนี้ค่ะ มันเป็นเหมือนแบบมันจะมาเป็นแห้งๆแล้วเวลาโดนน้ำอ่ะมันจะกลายเป็น กระดาษเปียกเนาะ อันนี้นะคะปากกาเหมือนกันเนาะ ศูนย์จุดห้า ที่คาดหนังสืออันนี้ที่คาดหนังสือนะคะ ปากกาอีกแล้วค่ะ อ๋อไม่ใช่ปากกานี่ดินสอ
ดอกกดอืม
ดินสอกดเนาะ
น้ำเต็ม
เหลืออย่างสุดท้ายแล้วค่ะ
อะไรนะ มันคืออะไร อะไรอ่ะ
สติกเกอร์
โอ้ย เก้าสิบห้าบาทนี่คุ้มไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ คุ้มแต่กล่องนะไม่คุ้มนะ คือกล่องใหญ่มากแต่ให้มันนิดเดียว
เอาเนี่ย ไอ้นี่ก็ยี่สิบบาทไอ้นี่ก็แท่งเท่าไหร่
อืม
แท่งละ แท่งละสิบห้าบาท
สิบบาท อ่ะสิบห้า
อ่ะสิบห้าสามสิบหกสิบ
อันนี้
ก็ได้อยู่นะ
อืม
ถือว่าได้เนี่ยได้แค่เนี้ย
คือคนอื่นนะคะเขาได้ถุงร้อนด้วยถุงร้อนที่แปะ
เก้าสิบห้าบาท
แปะท้องอะค่ะใช่
เหรอ โอ้โห
หนูเล่นกับอเล็กอยู่ก็คือแบบได้ถุงร้อนด้วย
นะ อะไรซื้อด้วยเหรอ
มันแล้ว ใช่เขาซื้อด้วย
อ๋ออะไรซื้อ
ก็คือแบบอ่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดีกว่า
ใช้อะไรอ่ะ
นี่เรามาเริ่มอันนี้กัน มาแกะกล่องกันดู เนี่ยค่ะมันเป็นกระดาษแห้งๆอย่างนี้แล้วเวลาโดนน้ำมันจะกลายเป็นกระดาษทิชชู่ที่มันแบบเปียกๆอ่ะเออแบบพกพาได้แล้วก็ไปตากแล้วก็จะแห้งอะค่ะ
อืม
อ่ะ นี่ อุ๊ย มันเป็น มันเป็นแบบเคปอะทุกคน มันเป็นเคปน่ารักน่ารักอะ อันนี้โน้ตนะคะ ก็หยิบขึ้นมาได้เลย อุ้ยแต่อันเนี้ยเขาทำมาน่ารักมากๆเลยนะ อุ้ย อันนี้เรามาแกะดูกัน
โอ้โหทีมงานแม่มีเต็มเลยอันเนี้ย
ใช่ แต่ลายน่ารักมาก นี่
เทคโน้ตเออเขียนว่ามีการบ้านวันนี้มีการบ้านอะไรจดไว้
แต่เล็กไปไหม
เนี่ยแหละได้วิชาเจ็ดวิชา
เยอะมากเลยค่ะเนี่ย
อืม
อ่ะ
เก็บไว้
ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวใส่กลับไปที่เดิม
ปากกาเดี๋ยวเรามาลอง
ใส่ถุงไป
เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันในโน้ตดู อันนี้ดินสอนะคะ
สอบเขียนติดอยู่แล้วลูก
เขียนติดอยู่แล้ว อันนี้ปากกา
กาติดได้เอาไปเขียนได้
สีดำ อันนี้สีดำนะคะ
โอเค
หนูว่าเนี่ยมันต้องสีดำแน่เลย
สีน้ำเงินพ่อเขียนแล้ว
ดำ ดำหมดเลยค่ะทุกคน
ไม่มีสีกาสี
อ่ะ ที่คั่นหนังสือ แล้วถ้าคั่นก็คั่นเลย เอ้ย มันได้นะ มันก็คือน่ารักมาก อันเนี้ยหนูงงว่ามันคือพลาสเตอร์เหรอ
แกะดู
ใช่ไหม
ใช่พัตเตอร์
พลาสเตอร์ ใช่ไหม อ๋อ ใช่ อุ้ยทุกคนลายน่ารักมากเลย ทุกคนรู้ไหมหนูชอบลายไหนที่สุด ชอบลายนี้ เพราะมีกระต่าย หนูชอบกระต่ายนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย